บาปแม้เล็กแม้น้อยก็อย่าทำซะเลยเป็นคำตรัสของพระเจ้าโดยตรง คำว่าบาปพวกเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นพวกที่ไม่ดีในพฤติกรรมต่างๆกายวาจาใจ นะที่มันไม่ดีแม้แต่ในเบื้องต้นที่เรารู้ด้วยสามัญสำนึกธรรมดา จนกระทั่งลึกซึ้งไปถึงขั้น บาปที่ลึกขึ้นเข้าถึงขั้นซับซ้อนข้างใน เราก็ไม่ทำ ปฏิบัติธรรมต้องรู้ว่ากรรม เป็นอันทำกรรมนี่แหละเป็นของของตน กรรมเป็นมรดกเราจะต้องเป็นทายาทของกรรมของเรา ไม่มีอื่นเลยพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องกรรมนี่แหละยิ่งใหญ่ เทวนิยมศาสดาของเขารู้แต่ เรื่องของกอด กอดว่าไงก็แค่นั้น ส่วนพระพุทธเจ้านั้นให้ตนเองรู้ในกรรมของตนเอง